พูดคุยกันวันนี้กับคุณธวัชชัยพาชื่อหรือคุณไกด์นะคะ นักวิชาการศูนย์วิชาการเพื่อสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ ภายใต้มูลนิธิเครือข่ายเพื่อนกระเทยเพื่อสิทธิมนุษยชน หรือว่า ThaiTGA แล้วก็เป็นผู้จัดการโครงการขับเคลื่อนงานเพศวิถี ศึกษาและสุขภาพจิตเชิงบวก มูลนิธิ Path to Health ค่ะ สวัสดีคุณธวัชชัยนะคะ
สวัสดีครับคุณหนิงครับแล้วก็ท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยครับ
อยากให้คุณธวัชชัยได้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วในสังคมไทยของเราที่ตอนนี้เรารู้สึกว่า คนไทยยอมรับกับเรื่องของผู้มีความหลากหลายทางเพศมากขึ้นเยอะมาก เรามีกฎหมายสมรสเท่าเทียม เรามีการยอมรับผู้คนให้ในกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้น แต่ว่าในสถานการณ์ความเป็นจริง เอาวันนี้เราคุยกันในมุมของครอบครัวกันแล้วกันนะคุณธวัชชัย ว่าในมุมของครอบครัวเนี่ยมันยังคงมี
ครับ
การไม่ยอมรับเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนยังไง
ครับ ครับแน่นอนครับพ่อแม่หลายคนนะครับก็อย่าง ก็คงอาจจะยังมีความคิดความเชื่อที่อาจจะยังไม่ได้เข้าใจลูกที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับอันนี้ผมคิดว่าก็ ถึงแม้บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยในปัจจุบันที่เป็นพ่อแม่รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็ยอมรับได้นะครับแต่ว่า ยังมีอาจจะมีพ่อแม่ที่อาจจะยังไม่เข้าใจลูกนะครับเพราะว่าอันนี้เนื่องจากอาจจะเป็นเรื่องความเชื่อนะครับที่เราเองก็เข้าใจนะครับว่า ถ้าย้อนไปเนี่ยในยุคที่ยังอาจจะยังไม่ได้ถูกยอมรับมากเนี่ยก็คนอาจจะมีวิธีคิดนะครับถึงเรื่อง ระบบเพศที่มันมีแค่2เพศนะครับพอมันพูดถึงเรื่องเพศที่ มันหลากหลายเนี่ยคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะครับแล้วก็ ทำให้พอนึกถึงเรื่องเพศเนี่ยมันก็เป็นแค่2เพศใช่ไหมครับเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็พออะไรที่มันอยู่นอกกรอบ สองเพศเนี่ยก็จะเป็นเรื่องผิดปกติแล้วก็คนก็อาจจะ ส่งผลต่อเรื่องความเชื่อแล้วก็อคตินะครับนั้นพ่อแม่บางส่วนเองเนี่ยก็อาจจะยังเข้าใจแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ส่งผลถึงเรื่องการที่อาจจะยังไม่ได้ยอมรับ ลูกหลานหลากหลายทางเพศมากเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ มีความพยายามที่จะเปลี่ยนเขาไหมคะ เท่าที่เราได้รับทราบมาพวกข้อมูลต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับก็ แน่นอนครับว่าพอพ่อแม่เรื่องเพศกับลูกไม่ตรงกับสิ่งที่พ่อแม่คิดไว้นะครับ ก็ผมคิดว่า พ่อแม่ส่วนใหญ่ก็พยายามที่จะหาข้อมูลแล้วก็ทำความเข้าใจลูกนะครับแต่ว่าก็ยังมีบางส่วนนะครับที่ก็ อาจจะ พอไม่เข้าใจเนี่ยก็ พยายามที่จะทำให้ลูกเนี่ยกลับมาเป็นเพศอย่างที่พ่อแม่คาดหวังนะครับอย่างเช่นเรื่องอาจจะบังคับเรื่องการแต่งตัวเนาะนะครับแล้วก็อาจจะบังคับให้ต้องไปเล่นกีฬาที่มันใช้กำลังเนาะอย่างเช่นชกมวยฟุตบอลอันนี้ก็จะเห็นนะครับว่ามีน้องคนหนึ่งที่อยู่ที่ใต้นะครับก็บอกว่าก็พ่อ แม่เนี่ยก็ให้ไปชกมวยนะครับหรือถ้าในบางกรณีที่มัน
อืม
เลวร้ายไปมากกว่านั้นก็คือว่าก็ไม่คุยกับลูกนะครับซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าในกรณีเคสที่เราเคย คุยกับ น้องซึ่งเป็นน้องที่เป็นคนทำงานเนี่ยแหละครับแต่ว่าเขาก็อยู่ในครอบครัวที่เขาเองก็เป็นความหลากหลายทางเพศเนาะแล้วก็ พอพ่อแม่ไม่คุยด้วยนะครับก็มันก็เหลือทางน้อยเนาะที่ จะทำให้พ่อแม่เข้าใจนะครับถ้าเกิดพ่อแม่ไม่เปิดใจก่อนนะครับแต่ว่าสุดท้ายเองน้องก็ตัดสินใจที่จะออกนอกบ้านนะครับแล้วก็ไปอยู่ กับเพื่อนเนาะกับ คนที่เขา เข้าใจแล้วก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าพอออกไปอยู่นอกบ้านเนี่ยก็เขาก็ต้องจัดการหรือว่าหาอาชีพเลี้ยงตัวเองนะครับนั่นก็อาชีพที่อาจจะ ทำได้มันก็มีข้อจำกัดเนาะนะครับเพราะว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องวัยวุฒิด้วยนะครับเนาะก็ มีอย่างเช่นก็ไปกรีดยางก่อสร้างเนาะเป็นช่างแต่งหน้าอันนี้ก็ที่เราเห็นนะครับที่มันสามารถที่จะทำได้อะไรอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่
ค่ะ
มีอยู่กรณีหนึ่งนะครับพอเรื่อง ความข้อจำกัดของอาชีพนะครับทางเลือกอันหนึ่งที่เขาทำได้ก็คือว่า มีหนึ่งเคสที่ไปขายบริการนะครับ
มันจะมีคำถามบางคำถามที่เป็นคำถาม toxic อะค่ะ ซึ่งหนิงว่าคำพูดบางคำพูดของพ่อแม่อะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราถามเขาไปด้วยความเป็นห่วงเนี่ยมันอาจจะไปกระทบใจกับลูกก็ได้อันนี้ถามเป็นความรู้นิดหนึ่งให้กับคุณผู้ชมด้วยว่าเอ๊ะคำถามประมาณไหนล่ะคะที่เป็นคำถามที่ toxic ต่อลูกที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยค่ะว่าคำถามเหล่าเนี้ยอย่าถาม <chuckles>
ครับก็ เมื่อกี้อะครับที่ผมคิดว่าคำถามยอดฮิตเลยก็คือกลับไปเอ๊ะแบบว่ามีแฟนแล้วยังนะครับเมื่อ แม่อยาก มีลูกอยากเห็นแฟนลูกพามาหาหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโดยนัยยะผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดพ่อแม่ที่เข้าใจเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าลูกรู้อยู่แล้วแล้วกลับไปเนี่ยพ่อแม่ถามแบบเนี้ยแล้วก็ไม่เคยคุยเรื่องนี้มาก่อนเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าก็ มันก็ทำให้เป็นคำถามที่มันก็ไปรบกวนจิตใจลูกนะครับแล้วก็โดยเฉพาะที่พอลูกเริ่มมีอายุขึ้นมาหน่อยที่จะอยู่ที่จะต้องวัยที่มันต้องสร้างครอบครัวเนี่ยคำถามยอดนี้ก็คือว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานเนี่ยอันเนี้ย
อืม
ก็อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตนะครับแต่ว่าสมัยนี้คงตอบได้ก็แต่งงานนะครับแต่ว่าแต่งงานกับผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเป็นคนเพศเดียวกันนี่ก็อาจจะมีคำตอบที่มันดูแล้วมัน สอดรับกับยุคสมัยนี้นะครับถ้าเกิดลูกกล้าต่อปากต่อคำนะครับแต่ว่าผมคิดว่าโดยนัยยะถ้าพ่อแม่ที่ยังรับไม่ได้ผมคิดว่ายังไงเขาก็ ยังเป็นห่วงลูกนะครับเพราะว่าที่ถามแบบนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เขาก็คงกลัวนะว่าเอ๊ะแล้ว ตอนแก่ไปใครจะ ดูแลนะครับมีลูกจะมีลูกหลานมาคอยดูแลหรือเปล่าเนาะจะเอา จะอยู่ยังไงถ้าเกิดไม่ได้มีลูกมีหลานจะอยู่ตัวคนเดียวหรือเปล่านะครับซึ่งผมคิดว่า
อืม
คำถามเหล่านี้มันอาจจะถูกคลี่คลายโดยสถานการณ์ในปัจจุบันหรือการเวลาที่มันเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยถึงแม้ไม่ได้เป็น LGBT เนี่ยเขาก็อยู่คนเดียวได้ใช่ไหมครับหรือว่าการที่แต่งงานไปไม่มีลูกเนี่ยคนที่ไม่ได้เป็น LGBT อยู่ด้วยกันเขาก็ไม่มีลูกเนี่ยเขาก็ไม่มีคน มาดูแลเหมือนกันนะครับหรือไม่ได้แปลว่ามีลูกแล้วจะลูกจะมาดูแลใช่ไหมครับอันนี้มันบอกไม่ได้หรอกครับ แล้วก็ ถ้าจะตอบว่าเอ๊ะจะอยู่ยังไงใช่ไหมครับผมคิดว่าตอนนี้สมัยนี้มันวิวัฒนาการเรื่องการสวัสดิการหลายอย่างเนี่ยมันทำให้คนที่ อยู่โดยที่ไม่ได้มีลูกหลานดูแลเนี่ยก็มันสามารถที่จะจัดการตัวเองได้ในอนาคตนะแต่ประเด็นสำคัญคือพ่อแม่อาจจะไม่ได้อยู่ทันนะครับที่จะมาดูลูกว่าลูกใช้ชีวิตแบบไหนนะครับอันนี้ผมคิดว่าก็ไม่ต้องห่วงลูกมากเท่าไหร่นะครับ
<chuckles> อันนี้จริงค่ะอันนี้จริง <laughs> นะคะทีนี้คุณธวัชชัยค่ะมาสู่ช่วง สำคัญอีกช่วงหนึ่งที่เมื่อกี้เราค้างเอาไว้ว่าแล้ววิธีการในการที่พ่อแม่จะยอมรับกับความเป็นตัวตนของลูกเนี่ย ควรจะต้อง เริ่มต้นยังไงคือหนิงคิดว่าเราควรจะต้องแบ่งเฉดนะว่ามีพ่อแม่ที่แบบอะ ยอมรับได้ระดับหนึ่งยอมรับได้แบบมีเงื่อนไขและก็มี ทัศนคติที่แบบแข็งมากว่าฉันไม่ชอบเลยกับ LGBTQ เนี่ยอันเนี้ยเราจะต้องมีการแบ่งเฉดในการที่จะ ปรับใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือเปล่าคะ
ครับครับ ก็ถ้าเป็นพ่อแม่ที่โดยทั่วไปผมคิดว่าก็ อันนี้อาจจะต้องดูว่า ถ้าเราเข้าใจลูกก็พร้อมที่จะปรับใช่ไหมไปกับลูกครับอันนี้คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกก็คือว่าก็เลี้ยงลูกตามปกติเหมือนที่ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนครับโดยฐานเนี่ยลูกเองก็ต้องการพื้นฐานของความรักต้องการความดูแลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพ่อแม่ที่เขาเองก็ยังยืนยันนะครับที่จะรับลูกไม่ได้ในเรื่องนี้ผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องกลับมา ทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนนะครับว่า สาเหตุที่เรารับลูกไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าอันนี้ผมคิดว่ามันก็ต้อง แก้ไปเป็นทีละ เหตุนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ผมคิดว่าอันนี้จะเป็นเรื่องทัศนคตินะครับที่เป็นเรื่อง สองเพศเนาะที่มันทำให้ พ่อแม่หลายคนที่ยังติด อยู่กับกรอบเรื่องเพศนะครับมันเลยทำให้ รับลูกไม่ได้นะครับนั้นประเด็นก็คือว่า เราจะยอมปล่อยลูกไปไหมนะครับถ้าไม่ยอมปล่อยเนี่ยอาจจะต้องดูนะครับว่าเราค่อยๆปรับและให้เวลากับตัวเองในการศึกษาหรือทำความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับไม่ปิดกั้นตัวเองเนาะนะครับหรือให้พื้นที่ระหว่างเราถ้ายังอยู่ด้วยกันนะครับก็ต้องให้พื้นที่ระหว่างเรากับลูกนะครับไม่ไปคาดคั้นลูกจนแบบไม่เหลือพื้นที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าไม่งั้นก็คือว่าอย่างที่บอกนะครับว่ามันก็จะเหลือพื้นที่หรือทางเลือกน้อยนะครับแล้วก็ลูกก็คงมองบ้านไม่ใช่ safe zone นะครับอันนี้ก็มีโอกาสที่ลูกจะออกนอกบ้านได้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับนั้นพ่อแม่ยิ่งเข้าใจลูกเร็วเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งลดการสูญเสียลูกนะครับหรือไม่งั้นก็คือผมคิดว่าถ้าประเด็นเหล่านี้ครับก็พ่อแม่ก็ควรไปปรึกษาแพทย์นะครับอันนี้ไปขอรับคำปรึกษาคือไม่ได้รับคำปรึกษาให้ลูกนะครับก็คือต้อง
อืม
ไปคุยกับแพทย์เรื่องความกังวลใจเรื่องความเครียดของตัวเองนะครับที่มีลูกหลากหลายทางเพศอันนี้ผมคิดว่า
อื ม
ก็จะช่วยทำให้พ่อแม่เริ่มคลี่คลายแล้วก็เห็นมุมมองใหม่ๆนะครับมากกว่าที่จะอยู่คนเดียวแล้วก็คิดเองเออเองเนี่ยครับนะครับผมคิดว่าต้องหาคนที่จะมาช่วยทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ
อืมค่ะแล้วตัวลูกเองเนี่ยถ้ามีโอกาสในการที่จะได้จับเข่าคุยกันกับพ่อแม่คือถ้าสมมุติว่าสถานการณ์ในบ้านมันตึงเครียดมากๆเนี่ย โอกาสในการที่จะได้มาจับเข่าคุยกันลูกควรจะพูดอะไรกับพ่อแม่ เพื่อที่จะทำให้เขา วางใจหรือว่า ยอมรับกับเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ที่จริงการที่เด็กคนหนึ่งจะไปพูดกับผู้ใหญ่เนี่ยมันต้องใช้ความกล้าหาญมากเนาะถ้าเด็กคนนั้นเนี่ยกล้าที่จะไปคุยกับพ่อแม่ก่อนเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เขามีแบบ
ใช่
self esteem สูงมากแล้วก็เขาต้องมีต้นทุนชีวิตดีมากนะครับแต่ว่าน้อยมากนะครับที่จะมีเด็กแบบนั้นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือว่า
อืม
เด็ก ก็อยู่ภายใต้ ผู้ใหญ่เนาะความเป็นผู้ใหญ่นะครับนั้น ผมคิดว่า กลับมาที่ตัวผู้ใหญ่ครับว่าจะยอมเปิดใจหรือพูดกับลูกก่อนได้ยังไงอะครับเนาะซึ่งอันนี้ก็คือผมไปคิดว่าประโยคง่ายๆก็เป็นเรื่องถามอะครับว่าถามสารทุกข์สุขดิบนะครับแล้วก็ไม่เอาความคาดหวังของตัวเองนะครับถ้าเกิด
อืม
จะเริ่มคุยจริงๆนะครับเนาะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือว่าอันนี้ก่อนที่พ่อแม่จะพูดได้แปลว่าพ่อแม่ก็ต้อง ทำความเข้าใจกับตัวเองแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะไม่คาดหวังลูกนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ถ้าเกิด พูดเหมือนเดิมเนี่ยมันก็กลับมาที่เดิมนะครับว่าลูกเองยังไงก็รับรู้ได้นะครับว่าพ่อแม่ก็ยังไม่ยอมรับนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกจะพูดกับพ่อแม่ผมคิดว่าก็บอกความเป็นตัวตนของตัวเองได้นะครับว่า
อืม
เขาเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็อาจจะเห็นในซีรีส์หลายๆซีรีส์ที่ก็ลูกก็เริ่มพูดกับพ่อแม่ใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดเขาเป็นไม่อยากที่เป็นพ่อแม่คาดหวัง ไม่ได้ชอบผู้หญิงแต่ชอบผู้ชายหรือไม่ได้ชอบเป็น LGBT ที่ไม่ได้ชอบ เพศตรงข้ามเนี่ยพ่อแม่จะรับได้ไหมนะครับอันนี้ก็ ซึ่งจริงๆถ้าเกิดลูกตั้งคำถามแบบนั้นได้เนี่ยผมคิดว่าลูกเตรียมใจมาแล้วครับว่าก็มี2ทางเลือกเนาะว่าพ่อแม่รับได้กับพ่อแม่รับไม่ได้แล้วเขาจะจัดการตัวเองต่อได้ยังไงครับอันนี้อย่างที่ผมบอกคือว่าก็มีเคสค่อนข้างน้อยเนาะที่กว่าลูกคนหนึ่งจะ กล้าลุกขึ้นมาบอกนะครับนั้นเราก็อาจจะเห็นนะครับในสถานการณ์ที่เป็นจริงครับว่า ลูกตอนเล็กๆคงไม่กล้าบอกครับมาบอกอีกทีตอนที่เขาทำงานแล้วเขา
อืม อืม
มีวุฒิภาวะแล้วเขาก็มั่นใจแล้วว่าถ้าคำตอบปฏิเสธออกมาเนี่ยเขาจะสามารถกลับไปแล้วใช้ชีวิตด้วยตัวของเขาเองได้ครับเขาถึงกล้าบอกนะครับ
อืมจริงๆแล้วถ้าหากว่า ไม่ต้องคุยเรื่องอะไรแบบนี้เลยแต่ว่าก็ทำเหมือนเขา ก็คือลูกเราแล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ
อืมแค่นี้ก็คือการยอมรับอย่างหนึ่งแล้วเหมือนกันไหมคะ
ใช่ใช่ครับครับใช่อย่างที่ผมบอกตอนแรกก็คือว่า
อืม
ก็เลี้ยงลูกเหมือนลูกทั่วไปอะครับเนาะคือแค่ไม่เอา
<chuckles> เออ
เรื่องเพศมายุ่งกับเขาอะครับเนาะนั้นลูกเขาชอบอะไรอยากกินอะไรอยากไปไหนคือมันก็เหมือนลูกปกติอะครับอันนี้ผมคิดว่าไม่ได้ต้องไปทำให้ลูก
เออๆ ค่ะ
LGBT เป็นลูกที่พิเศษอะครับ
นับเราด้วยคน